สักหน่อยนะคะ ต่ออีกหนึ่งสีค่ะเพื่อนๆแม่ออนก็ต่ออีกหนึ่งสีค่ะ เป็น โทรศัพท์สองเครื่องก็ใส่ไปที่สองกระเป๋า ตัวนี้ก็ถักขึ้นมาอีกหนึ่งสี <laughs> นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้ก็จะปิดประมาณนี้นะคะ เรามาต่อกันค่ะ ถักไปนะคะไอ้ที่ใจเรารักนั่นแหละค่ะมันจะได้มีความสุข แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาถัก นี่ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่า ลายประสานนะคะ ลายประสาน แล้วแต่เรา จะใช้หรือว่าจะใส่แบบ4หลัก3หลัก2หลัก1หลักก็ว่าไปนะคะ ทีนี้แม่ออนจะเอาลายที่มันไม่ใหญ่เท่าไหร่คือ3หลักค่ะ บน3ล่าง3นะคะเพื่อนๆไหมสหัสศิลป์เส้น20ค่ะหรือว่าเส้นอ้วนค่ะ พอดีมันเหลือๆอยู่แม่ออนก็เลยเอามาทำ ที่ใส่ กระเป๋าโทรศัพท์ไม่รู้จะแบกได้ไง2เครื่องนะคะ <laughs> ก็ทำไปค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะขัดแถว2แถวนะคะแถว2แถวแล้วก็ค่อย เมื่อเราได้2แถวแล้วเราก็ขัดลงนะคะเพื่อนๆสานลง นะคะ เราต้องวิ่ง2แถวก่อน นี่ค่ะแม่อ่อนก็ได้2แถวนี่1แถว2แถวอย่างนี้นะคะ ตัวนี้แม่อ่อนไปกลับนะคะลาย ไปกลับดูแล้วก็ น่าจะเย็บข้างนะคะเพื่อนๆไม่รู้ค่ะทำไปเลยมัน เอาหน้างานเลยค่ะมันไม่มีแพทเทิร์น ออกแบบเอง ตรงนี้เป็นมุมนะคะมุมเมื่อเราได้3หลักเราก็ ล้วงอย่างนี้เลยนะคะ จะเป็นแถวขอบมันจะได้ตรงกัน ได้ขึ้นโซ่ไป3ก่อน เราค่อยพลิกงานนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้สองหลักแล้วใช่ไหมคะเนี่ยมันเป็น2หลัก2แถว ทีนี้แถวนี้มันอยู่ข้างบนเราก็ต้องสอดข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ ลงล่าง3ขึ้นบน3นะคะเพื่อนๆ ลายข้างล่างเราก็ดีดขึ้นข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ลงข้างล่าง แม่ออนใช้3แถวหรือว่า3หลักนะคะ ลายนี้ ถ้า5-6หลักก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้แม่ออนสานเล็กค่ะ เราต้องสองแถวก่อนเราค่อยประสานขึ้นลงนะคะเพื่อนๆ เราก็ดักลง เดี๋ยวริมมันเราก็ระบายแม่ออนอาจจะใช้เป็น สีสันก็ได้ <laughs> เอาไหมเศษๆเหลือๆที่เราถัก ให้ลูกค้าแล้วมา ทำค่ะ สหสินก็อ่อนนุ่มนะคะ แต่ก็ตรงนี้เป็นเส้นใหญ่นะคะ เส้นอ้วน เส้นอ้วนก็จะรับน้ำหนักกับ ความหนัก ของมือถือเรานะคะ <laughs> แม่ออนก็ทำไปอะค่ะ ถ้าทำสิ่งที่เรารักแล้วมันก็โอเค ค่อยๆทำไป สีมีอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ซีเรียสเรื่องสี นี่ค่ะ แถวนี้ก็ขัดขึ้นขัดลงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ออนทำให้สุดแถวนี้ก่อน สองแถวค่อยขัดลงนะคะ ขัดขึ้นลงนะคะเพื่อนๆ ต้องสองแถวก่อน แล้วมาดูกันว่าเขาจะเป็นอะไร <laughs> เป็นกระเป๋าซองโทรศัพท์ไหม หรือว่าจะเป็นอะไร จะสวยน่ารักขนาดไหนค่อยว่ากันนะคะเพื่อนๆ แม่ออนก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ หน้างานไปเลย มันไม่ได้มีแบบแปลนอะไร นะคะ แล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้ค่ะ 3แถว แล้วก็เอาลงไป นี่ค่ะ ตรงฝาปิดมันก็จะมี ลดนิดนึงนะคะเพื่อนๆแม่ออนก็ไม่ได้สอน ตรงฝาปิดแล้วแต่จะทำเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าจะเป็นโค้งก็แล้วแต่เพื่อนๆทำได้หมดนะคะ นี่ค่ะพอมาถึงมุมเราก็ พันหัวเข็มแล้วก็ลงหลักอีกหนึ่งหลักล้วงเข้าไป นี่ค่ะ เส้นตรงนี้มันจะได้ตรงขนานกัน แล้วก็ขึ้นลายใหม่ขึ้นแถวใหม่ก็โซ่3พลิกงานเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันก็โอเคเนาะ แล้วเราก็ทีนี้ตรงนี้เรายังไม่ขัดใช่ไหมคะเรา ก็ไปตามทางเขาก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้ แถวเมื่อกี้เขาสอดใต้นะ เราก็สอดใต้ลงไปอีกนะคะตรงนี้ ให้มันได้2แถวก่อนเราค่อยขัดกัน นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นแถวบนเราก็ สอดบนก่อน แถวต่อมาเราค่อยขัดกัน ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยประมาณนี้เลยนะคะง่ายๆง่ายๆแม่ออนทำอะไรให้ดูแบบง่ายๆสบายๆแล้วเรื่อง ขอบค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆมาทักทายค่ะ